สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานเราเอาดอย V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนในรายการลงทุนความเสี่ยงครับ อันนี้เราก็อยู่ข่าวคริปโต 2025 นะ อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 65 นะ ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับ Bitcoin นะ ก็ Bitcoin ก็มีโอกาสไปแตะ 90,000 อีกครั้งนะ 90,000 ดอลลาร์หาก ยืนเหนือนะ 84,000 ดอลลาร์ได้นะ วาฬก็กลับมาช้อนซื้ออีกนะช่วงนี้นะ หลังจากที่ราคาร่วงหลุดแสนไปนะ ไปดูกราฟก็เล็กน้อยล่าสุดเนี่ยก็ประมาณนี้นะ ประมาณวันที่ 7 นะ ที่แตะ 90,000 แล้วก็ค่อยไหลลงมานะ แล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นพยายามถึง 90,000 แต่ไม่ถึงนะ แต่ช่วงนี้วาฬก็กลับมาช้อนเยอะนะ ไปดูกันนะ ก็ตอนนี้ก็ราคา Bitcoin ก็เริ่มฟื้นแข็งแกร่งนะ ในช่วง 4 เดือนที่ผ่านมานะ หลังจากที่สิ้นปีที่แล้วก็แตะ 109,000 นะสูงสุด แล้วก็ค่อยๆมีนักวิเคราะห์หลายคนที่คาดการณ์ว่านะ Bitcoin จะไปแตะ 90,000 นะ ก็มีแนวโน้มเพราะมันใกล้แค่เอื้อมนะ แล้ววาฬก็กลับมาช้อนนะ ก็มีกระเป๋า Bitcoin ขนาดใหญ่นะ ที่เป็น กระเป๋าระดับวาฬฉลามนะ ที่มีบทบาทนะ ก่อนหน้านี้วาฬ Bitcoin ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำการช้อนอย่างต่อเนื่องนะทำให้ราคาพุ่งไปแตะ 110,000ประมาณนั้นนะ และทำให้ยืนช่วงเดือน ต้นๆนะกุมภาแล้วหลังจากนั้นนะก็โดนัลด์ทรัมป์นะก็เกี่ยวกับมาตรการภาษีนะก็ทำให้ราคาร่วงแตะ 77,000 เลยนะช่วงนั้นนะ แล้วตอนนี้ก็เหมือนว่า วาฬก็เริ่มกลับมาช้อนซื้อนะ ทำให้ปริมาณ BTC เพิ่มขึ้นนะคิดมูลค่า 1.7 พันล้านนะแต่ก็มันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นนะวิเคราะห์ชื่อดังก็คาดการณ์ Bitcoin มีแนวโน้มจะพุ่งแตะ 90,000 นะ แต่ก็แนวรับอยู่ประมาณ 84,000 ช่วงนี้ก็ค่อนข้างแข็ง เขาเรียกว่าปัจจัยความเสี่ยงก็ leverage นะคนที่เหมือนว่ากู้มาเทรดนะฮะพวกสัญญาออปชั่นสัญญาอะไรก็เพิ่มขึ้นพอสมควร 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ 13% นะ ก็ใกล้ระดับก็มีถึง 28 ล้านนะที่เต็มไปด้วยเขาเรียกว่า leverage จำนวนมากนะถ้าขึ้นก็พุ่งทะลุแต่ส่วนใหญ่ก็มีแนวโน้มที่มันจะร่วงนะ เพราะเหมือนมีคน short ค่อนข้างเยอะนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์นะไว้เทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลกนะ Binance OKX ไว้เทรดคริปโตอันดับ4 Bitget นะ KuCoin Gate.io LBank นะขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่ EP หน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย